ได้ไหมแต่เมื่อคำไหลตีแบบนี้ไม่มาแล้วคำไหลมงคลมงคลเอาแล้วคำไหลตีไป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 
อ่าเพชรมงคลชัย
เข้าเส้นชัย
ขนาดมืดแล้วมันยังควักกันไหม
โอ้สุดยอด ขอบคุณครับนักกีฬาพี่จ๋าไวๆก็ถึงแล้วนะครับ
ออก ออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าคู่ชิงที่สามของประเภทเรือไม่เกินสี่สิบใบพายครับดูที่ว่าร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งจะเป็นใครที่ไม่ได้นอกจากว่านอกจากว่าเพชรมงคลชัยเพชรมงคลชัยเจอกับเจอกับวันดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เพชรมงคลชัยจะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อนางคำไหลนางคำไหลร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองเริ่มเปิดไปผายไล่กดตะคุบขึ้นมาไล่ตะคุบขึ้นมามืดมืดอย่างนี้มืดมืดอย่างนี้ไม่เห็นเรือไม่เห็นเรือไม่รู้ว่าใครหนีใคร
เอาแล้วครับเพชรมงคลชัยเปิดใบพายแล้วเปิดใบพายไล่เข้ามานะครับของคำไหลคำไหลก็ไม่ยอมครับเหลือนี้จะสปปลาวด้วยกันทั้งสองลำใครจะได้ที่สามใครจะได้ที่สี่ไม่รู้ครับเพราะตอนนี้บอกกันตรงว่าพายแบบจะไม่กลัวใช้ความรู้สึกครับใช้ความรู้สึกอันตรายก็เยอะแต่ต้องพายครับเพื่อให้จบวันนี้เพื่อให้จบวันนี้ผมดูแล้วตอนนี้จะบอกตรงๆว่าใครนำใครตามไม่รู้ใครนำใครตามไม่รู้พอดูแล้วดูไม่ออกว่าใครนำว่าใครตามแต่เรือสปปลาวทั้งสองลำคำไหลเปิดเข้ามาเพชรมงคลชัยเปิดเข้ามาคำไหลเปิดเข้ามาเพชรมงคลชัยเปิดเข้ามาไล่ตามเข้ามาไล่ตามอัดเข้ามาไล่ตามอัดเข้ามาจะเข้าสู่จุดสุดท้ายรู้สึกว่าทั้งสองลำเข้าจุดสุดท้ายพร้อมกันเข้าจุดสุดท้ายพร้อมกันยังไม่รู้ว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
บอกเลยว่าคันสูสีนี่ เบิ่งบ่ออกแน่นอน ฝ่ายสูสีนะครับเบิ่งบ่ออก
ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันนะทั้งสองลำตีคู่กี้สูสีสูสีมาคำไหลสายน้ำที่สองฝั่งอนนท์เอาละเพชรมงคลชัยสายน้ำที่หนึ่งฝั่งนี้ตีบทตีเบียดตีเสียดตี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 มาต่างคนต่างคนต่างคนต่างตีมงคลชัยมงคลชัยจะแซงได้ไหมแต่เมื่อคำไหลตีแบบนี้ไม่มาแล้วคำไหล คำไหลมงคลมงคลเอาแล้วคำไหลตีไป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 
อ่าเพชรมงคลชัย
เข้าเส้นชัย
ขนาดมืดแล้วมันยังควักกันไหม
โอ้สุดยอด ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ เฮ้ยใจหายใจคว่ำอีกแล้วบอกแล้วอะไรที่มันคู่กี้จูจีสูสีแล้วมันจะเสียว ถูกใจขอเสียงเลยครับพี่น้อง
ครับผลการตัดสิน ผลการตัดสิน ร่องน้ำที่สองครับ ร่องน้ำที่สองครับ
ห้องน้ำที่สองบ่
นะ คำไหลเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
นี่คำไหล
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน เพชรมงคลชัย นะครับ